ครบแล้วนะคะ เป็นหน้าที่คุณนะคะ เดี๋ยวคุณต้องนำร้องนะคะ คุณก้าว ร้องให้เป็นเพลงนะคะคุณอ่ะ พร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเพลงมาเลยค่ะ
Happy You Happy birthday to you Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you
อ้าว Happy birthday
To you Happy birthday to you Happy birthday.
Happy birthday to you ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ ให้กับการครบรอบของ In Magazine ห้า ปีค่ะ แต่จะเป็น ห้า ปีที่สดใส ปิ๊งปังนะคะตลอดไป และพบกับนะคะความของอินได้ในนิตยสารของ In Magazine นะคะ ต้อนรับวาเลนไทน์ปกของเต๋อและพีคนั่นเองค่ะ เอาละค่ะตัดเค้กกันเลยนะคะ และในปีต่อไปต่อไปนะคะแล้วเราก็จะพบกันอีกนะคะกับการแจกรางวัลสนุกสนานเฮฮาและเป็นกันเองแบบนี้ค่ะ มาดูกันว่าปีหน้า ตุ๊กกี้จะสามารถช่วงชิงรางวัลเซ็กซี่จากอ้ำได้หรือไม่ หรืออ้ำจะไปเป็นตลก ได้หรือเปล่า เมย์ยังคงครองตำแหน่ง Bitchy Baby ได้อีกไหม ติดตาม ติดตามชมในปีหน้า แล้วก็ต้องมาลุ้นกันว่า พี่หน่อยจะท้องอย่างต่อเนื่องอีกหรือเปล่า มาทีไรเอก